3 เทคนิค 3 เทคนิค สร้างตัวตนยังไงให้ปังบนโลกออนไลน์นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จงเป็นนักเล่าเรื่องราวหรือเล่ารีวิว story ของสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวสินค้าหรือ story ของตัวเราเองค่ะ เมื่อเราเป็นนักเล่าเรื่องราว จะชวนให้คนเข้ามาติดตามเราได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ทำเป็นภาพยนตร์สั้นหรือละครสั้นเกี่ยวกับ story ของสินค้ารีวิวสินค้าหรือตัวเราเองนะคะ เพื่อเพิ่มจุดสนใจให้คนเข้ามาติดตามเราค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ออกมาแบ่งปันในสิ่งที่เรารู้นะคะ ว่าเรารู้เรื่องอะไรก็ออกมาแบ่งปันด้านนั้น อย่างเช่น การสอนทำอาหาร สอนร้องเพลง หรือสอนเต้น สอนตัดต่อคลิปอะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ จงค้นหาตัวเราเองให้เจอค่ะ แล้วก็ออกมาแบ่งปันทางด้านนี้ แล้วการสร้างตัวตนของเราบนโลกออนไลน์จะง่ายมากขึ้นคนก็จะให้ความสนใจและติดตามเราอย่างแน่นอนค่ะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ